สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอเป็นที่ดินนะคะ แปลงนี้ ท่านใดกำลังมองหาที่ดินอยู่นะคะทำเลประกอบอาชีพกันได้ทุกท่านอยู่ติดถนนประกอบกิจการได้ อยู่อาศัยดีนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นที่ดินถมแล้วค่ะทุกท่านเนื้อที่ขนาด 200 ตารางวา อยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ มีเพื่อนบ้าน มีน้ำ มีไฟให้พร้อมนะคะ ราคา 2,100,000 บาทค่ะ อยู่ห่างจากถนนสวนส้มประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ อยู่ในตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อกันได้ค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายล่วงหน้าและไปชมบรรยากาศสภาพแวดล้อมด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ที่ดินถมแล้วพร้อมทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยค่ะ แปลงนี้กำลังมองหาซื้อที่ดินสำหรับปลูกบ้านสร้างที่พักอาศัยหรือประกอบกิจการต่างๆนะคะ เอาแบบไม่ไกลตัวเมืองค่ะ ต้องแปลงนี้เลยนะคะ เข้าไปชมกันก่อนค่ะทุกท่าน นัดหมายล่วงหน้านะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ